สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มอนุบาลหมีน้อยจะมาถ่ายทำวิดีโอสั้นหรือหนังสั้นในหัวข้อ การรณรงค์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ ผมนายชลธีศรีครัตน์
ผมนายรัฐศาสตร์เลิศสงคราม
ผมนายจิรเมธใจไว
ผมนายทักษิณคำสำแดง
ผมนาย Pannawit Khotbanthao
เชิญรับชมวิดีโอได้เลยครับ
ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
สามสิบหกจุดสอง สามสิบหกจุดห้า แมทเธอไปไหนเนี่ย
ผมลืมครับ
ครูมีแมทให้ยืมนะ แต่ทีหลังเธอต้องเอามาด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
สามสิบเจ็ด
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
เอานักเรียนช่วงนี้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำไม ทุกคนนั่งติดกันอย่างนี้ ใครจัดโต๊ะอาจัดโต๊ะใหม่ เว้นระยะห่างทางสังคม
เสร็จแล้วครับ
ช่วงนี้เรามีโรคระบาดเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายก่อนเข้าห้องให้นักเรียน ใช้เจลล้างมือแล้วก็มีหน้ากากอนามัยใส่ตลอดเวลา แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมนะนักเรียน
ครับ
ครับ
ดูแลตัวเองด้วย
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ